สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
วันนี้พี่เมย์มาดูอะไร
นี่กล้วยเตี้ยลุงนิน
ไหน
เนี่ยกล้วยเตี้ย
ใหญ่มากใหญ่กว่าหัวอีกนะ
ใหญ่ต้นมันก็ใหญ่กว่าตัวเมย์อีกนะแล้วนี่ก็ใหญ่กว่าหัวอีก
อืม
โอ้ใหญ่มาก
น่าจะออกสัก แปดเก้าหวีนะ
บูถ้าถ้าวัดนะนี่ถึงนี่เลยนะขนาดความยาวมัน
อืม แต่เป็นกล้วยเตี้ยนะ
ออกมาแล้วนะเนี่ย
เยอะมากเลย ออกมากี่หวีแล้ว
โอ้ ออกมาหนึ่งแล้ว
หนึ่งเลยใช่ไหม
น่าจะสักแปดได้แล้วเนี่ย
แต่ถ้าแปดนะดูดูกลีบมันก็ได้นะ
โอ้ความอุดมสมบูรณ์มันมากเลยไอ้กล้วยเตี้ย
ให้ดูกล้วยเตี้ยนะครับ ของลุงนิลที่ลุงนิลปลูกไว้ข้างบ้านครับ
น่าปลูกน่าขยายต่อลุงเพราะว่าต้นต้นมันไม่สูง
แล้วก็ ต้นก็ออกหลายต้นอยู่
มันไม่สูงมากแล้วเนี่ยเนาะ
ไม่สูงมากครับ สามารถเอามือเอื้อมถึงเลย
เนี่ยถึงเลย
สูงสักสองเมตรครึ่งเลยนะ
อืม
นี่นี่ครับ
โอ้สมบูรณ์มาก
สมบูรณ์มากๆเลยนะครับ
ๆเมย์ก็ไม่เคยเห็นหัวปีเลยใหญ่ๆใหญ่มาก
เขาเรียกกล้วยพันธุ์เตี้ยครับ นี่ครับให้ดูหวีกำลังออกมาแล้วนะ
อันนี้หวีที่สองพรุ่งนี้เนี่ย
หวีที่สองน่าจะพรุ่งนี้เนาะ
อืม
อ่ะไปพาไปดูอะไรอีก
งามมาก
บวบ
ดูนี่ดูบวบ
ไหนบวบใครปลูก
อันนี้บวบฝีมือลุงนิน
มีโรงเรียนปลูก
ดอกตัวผู้มันออกมาแล้วเนี่ย
ปลูกข้างรั้ว ไหน
นี่ดอกตัวผู้
ดอกตัวผู้ใช่ไหม
ใช่แล้วก็มันก็มีดอกตัวเมียตรงปลายๆนี่ดอกตัวเมียจะเป็นแบบนี้นี่ไง
ไหนดอกตัวเมียแบบไหน อ๋อดอกตัวเมียจะเป็น
นี่ นี่จะเป็น
จะออกมาแล้วเนาะ
จะเป็นไอ้นี่เลยแหละเป็นบวบเลยเนี่ยดอกตัวเมียเห็นปะ
เป็นบวบเลยนั่นแหละ
ดอกตัวผู้จะอยู่ข้างล่างแต่ว่ามันยังไม่บาน
ยังไม่บานครับ
เนี่ย
ไหน
มันรอมันรอบานพร้อมกันนี่ไงนี่แทงช่อมาละแทงช่อตัวผู้
อันนี้ อันนี้ตัวผู้ใช่ไหม อ๋อ ตัวผู้แบบนี้ เดี๋ยวให้ถ่ายดูใกล้ๆเนาะ
ใช่ ตัวเมียมันจะขึ้นมาเป็นแท่งมันเลยเนี่ย
ถ้าตัวเมียก็จะเป็นแท่งพร้อมที่จะเป็นลูกแล้วใช่ไหม
นี่เลย ใช่นี่ไงเดี๋ยวพ่อ
ไหนชี้หน่อย ชี้หน่อย
นี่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  นี่
เดี๋ยวเดี๋ยว
อันนี้เห็นชัดเลย <laughs> อืมนี่อันนี้ก็มีนี่ไง
นี่ชัดเลยใช่ไหม ไหน
นี่ลุงนี่
เฮ้ย ออกเยอะเหมือนกันนะ
อืม เนี่ยอันนี้ก็ตัวเมีย
อันนี้ลุงนิลก็ปลูกไว้ข้างรั้วที่บ้าน
นี่อันนี้อันนี้ชัดมากลุงนี่
ไหน
ตัวเมียมันจะเป็นรูปแบบนี้เลย
เป็นลูกเลยเนาะ
ใช่
อืมเป็น
ตัวผู้มันจะเป็นดอกแล้วเดี๋ยวมันบานพร้อมกันมันก็จะผสม
เป็นบวบแล้วนะ <laughs> อันนี้ก็เป็นบวบ
ใช่ <laughs> ดูนี่ดีกว่า ดูแตงกวา
แล้วก็มีถั่วนี่ไง ถั่ว
ถั่ว
ถั่วอะไรอะ ถั่วลายเสือ
นี่น่าจะเป็นถั่วลายเสือมันเริ่มเลื้อยแล้วลุง
ถั่วลายเสือ เพิ่งปลูกปลูกที่หลังเขาใช่ปะ
ใช่
ปลูกไว้สี่หลุมครับ
แต่อันนี้นี่ลุงนี่
ไหน
นี่อันนี้อันนี้อันนี้เป็นลูกมันละเป็นตัวเมีย แล้วถ้ามันผสมนะมันจะเป็นอย่างนี้
ไหน
นี่ มันผสมแล้ว
โอ้ ออกลูกลูกเท่านิ้วก้อยแล้ว
เท่านิ้วก้อย
เท่านิ้วก้อยพี่เมย์แล้วนะ
<laughs> นู่นไปดูทางนู้นเยอะเลย
ตรงนู้นเยอะ พาไปดูครับ
ทางนี้ทางนี้ อันนี้ลูกใหญ่แล้ว นี่ลุงนิน
ไหน
นี่ นี่
ลุงนินถ่ายดูใกล้ๆ
เท่านิ้วก้อยเมย์แล้ว
โอ้
อันนี้อันนี้ผสมแล้ว ดอกมันเหี่ยวละ
ออกดอกแล้วใช่ไหม
อันนี้ออกใหม่ นี่ไง
ไหนโอ้นี่สอง
นี่นี่นี่ อันนี้ออกก่อนชาวบ้านนี่ไง
ไหน
นี่
โอ้อันนี้ยิ่งดอกใหญ่
ใช่ นี่ลุงนี่
อันนี้ยิ่งลูกใหญ่ๆเลย
นี
เฮ้ยดกเหมื่อนกันนะ อันนี้ใครปลูก
อันนี้ อันนี้นิ้วชี้แล้วนะ
อันนี้ใครปลูกอันนี้พี่เมย์
อันนี้เมย์ปลูก
พี่เมย์ปลูกแตงกวาลุงนินปลูกบวบ
เนี่ยน่ารัก เดี๋ยวก็ได้กินแล้ว
แล้วก็ถั่ว เดี๋ยวก็ได้กินอาทิตย์หน้านะมันจะกรอบอร่อยนะ
นี่ลุงนี่ อันนี้เป็นแตงไทยแตง
มีใช่ไหม
แตงกวาเนาะ ไม่ใช่แตงร้านนะ
เป็นแตงกวาครับ
นี่อันนี้พอมันผสมเสร็จแล้วดอกมันจะเหี่ยวเห็นไหมลุงเนี่ย
ไหน
นี่ไงมันผสมแล้ว
พอผสมแล้วดอกจะเหี่ยวแบบนี้
ใช่ นี่อันนี้มันยังไม่ผสมเห็นปะเพิ่งออกใหม่
อันนี้ออกใหม่ดอกยังไม่เหี่ยว
ใช่
อันนี้เยอะเหมือนกันนะ
นี่อันนี้อันนี้ผสมแล้วเนี่ย
อันนี้ดกมากเลย
มันมาพันกันที่เดียวกัน
ก็ พี่เมย์กับลุงนินก็ปลูกไว้ข้างรั้วนะครับ ผักสวนครัวรั้วกินได้เนี่ยครับ
เดี๋ยวก็ได้กินแล้วเนี่ย
ดกนะครับเนี่ย
<laughs> ดอก
ดูตีเยอะแยะเลย
อันนี้เพิ่งออกมาแล้วเนี่ย มันยังไม่ได้ผสมเลยลุงเนี่ย
ตอนนี้หน้าฝนใช่ป่ะ
ใช่
เราไม่ต้องรดน้ำเลยประหยัดน้ำไปเยอะเลย
มะเขือก็ฟื้นแล้วนี่ไง
อันนี้มะเขืออะไรเอ่ย
มะเขือยาว
ซื้อมาต้นละ
สองบาท
สองบาท
มะเขือเทศก็ฟื้นแล้วเนี่ย
มะเขือเทศก็ต้นละสองบาท
นี่มะเขือเทศต้นสองบาท อันนี้แค
อันนี้แคแดง
แคแดงของลุงนิล
แคแดงลุงนินนะครับแล้วก็สับปะรด
อันนี้ อันนี้ซื้อสับปะรดมาแล้วก็เอาไอ้ตรงด้านบนมันอะ
แล้วก็ฝังไว้ใช่ไหม
เอาฝังไว้แล้วมันก็โต
ก็มีขนุน
ขนุน
มีมะม่วงนี่ไง มะม่วงปลูกไว้เลยครับเดี๋ยวก็ได้กินสามปีห้าปีมะม่วง ปลูกปลูกลืมๆไว้นะแล้วก็ผักบุ้ง
ผักบุ้งตะมุตะมิ
ไหน
เราไม่มีฟางกบอะเนาะ
ผักบุ้งไม่มีฟางกบก็เลยโดนน้ำฝนมันชะแต่มันก็ออกแล้วเนี่ย
มันตีลังกาก็มี แต่มันก็ออกเนี่ย ปลอดสาร
ปลอดสารพิษครับ
เดี๋ยวก็ได้กินแล้วลุง
อันนี้พอดีไม่มีฟางวางข้างหน้าเนาะ
อันนี้จะได้กินก่อนแน่ๆ
มันก็เลย ฝนมันชะล้าง
เนี่ย ลูกนี้จะได้กินก่อนแน่ๆ
อันนู้นจะได้กินก่อนพี่เมย์บอก
เดี๋ยวไม่กี่วันเมย์จะกินกันแล้วนะ
อันนี้คือต้นลำไยครับ ที่เก็บไปให้ เอฟ ซี
อันนี้อีดอ
ที่อุดหนุนเป็นอีดอครับ
มันใหญ่อีดอ มันแตกใบแล้วนะ
ก็ให้ดู นี่ครับ
อันนี้แคแดง
อันนี้แคแดงหนึ่งต้นนะ เป็นแคแดงหนึ่งต้นแล้วก็มะเขือ
มะเขือยาว นี่ก็มะเขือ
มะเขือต้นละสองบาท
ต้นสองบาท
ไม่ต้องเพาะเองที่ตลาดมีขาย อันนี้ออกลูกยัง
อันนี้ไม่มีตัวเมียเลยล่ะ มีแต่ตัวผู้
นี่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 อันน้อย
อ๋อนึกข้างบน แต่ดอกยังไม่บาน
นี่ครับ ดอกยังไม่บานเลย
โตเร็วเหมือนกันนะ
โตเร็วแล้วก็ดกด้วยนะ แตงปลูกง่ายครับ ตอนนี้แมลงยังมันยังไม่รู้จักเลยแม่มากินใช่ไหม
ใช่ มันยังไม่รู้จัก
ยัง ยังไม่รู้จัก เพราะว่าเพิ่งปลูกครั้งแรกครับ
แต่ถั่วฝักยาวอ่ะถั่วฝักยาวน่าเป็นห่วง
ปลูกครั้งแรกที่รั้วบ้านลุงนิลกับพี่เมย์
ใบมันก็สมบูรณ์มากเลยนะ
สมบูรณ์มากๆดูใบดิครับ ไม่มีแมงเจาะไม่ได้ฉีดยาเลยนะครับ ปลูกแค่ ถึงเดือนยัง
ขุดหลุมแล้วก็ลงไปนะ
ปลูกถึงเดือนยัง
ถึงเดือนแล้วนะ
ประมาณเดือนนึงครับจะออกลูกแล้ว
แล้วฝนมันตกชุกด้วย
ฝนตกเกือบทุกวันนะอาทิตย์ละวันสองวัน
อันนี้ก็เริ่มโตแล้วเนี่ยแคแดงน้อยเนี่ย
เดี๋ยวต้องย้ายไปตรงโน้นนะ
มันขึ้นเองเนาะ
มันขึ้นเองครับ เพราะว่า
เม็ดมันน่าจะร่วง
เม็ดมันร่วงแล้วก็เลยปล่อยเดี๋ยวเอาไว้กิน
ตอนที่เพาะนะไม่ยอมขึ้นนะแต่มันขึ้นเอง
อืม
เมย์ชอบใบมันเลยใบใบสม
ใบมันสวยมากครับ แตงกวาใบใหญ่มาเริ่มไหนใบใหญ่กว่ามืออีกนะใบนั้นอ่ะ
นี่ใบใหญ่กว่า
ใบใหญ่กว่ามือพี่เมย์ครับ
ไว้เราไปหาถั่วลันเตามาปลูกมันก็ดีนะลุง
อืม
นะ
ไปเรา
ไป
เดี๋ยวไปกินข้าวครับ ตอนนี้ห้าโมงกว่าแล้วใช่ไหม
ห้าโมงสี่โมงกว่าห้าโมง
กินข้าวมื้อเย็นสี่โมงกว่าห้าโมงแล้ว เดี๋ยวได้กินยาแล้วก็พักผ่อน
เดี๋ยวพอมันออกมันจะออกพร้อมกันเลยนะเนี่ย
มันจะออกพร้อมยอดอะเยอะแทงยอดขึ้นแล้วเนาะ
ดูยอดมัน
อืมไป วันนี้ก็สวัสดีก่อนครับ
ค่ะบ๊ายบายค่ะ สวัสดีค่ะไว้เจอกันคลิปต่อไปนะคะที่ YouTube ช่องสองเฒ่าตามสบายชิวๆ
ที่ สองเฒ่าตามสบายชิวๆ
สวัสดีค่ะบ๊ายบายค่ะ